มาเลย น้องอินทรี
ปลาสั้นปลาใหญ่ปลา
เออไม่ใหญ่เท่าไหร่ มัน
โอ้โหอะไรเนี่ยแต่เช้าเลยพี่แก้ว
ด้วนเลยเหรอ
ไปไม่ปล่อยผมไปแล้ว
ตัวนี้แล้วเหรอ
กัดแม่นนะกัดลูกหมุน
หมุนเลยนะ
<laughs> เออเท่ากับลูกหมุน
ทีหลังใส่ลูกต้องใส่เบ็ดที่ลูกหมุนด้วยตัว
<laughs>
ตามสายเลย หาปลาโอ้ย
อ้าวมาแล้ว อ้าวพัน ตัวน้อยตัวน้อย
เล็กเหรอไอ้ปลาแท่งเล็ก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ เกี่ยวปลาก่อนแล้วกัน
ใส่ใส่อยู่
โอเค
เฮ้ย อาดี
ตายเลยเหรอ
เฮ้ยอ้าวขาดอ๋อขาด <laughs> ขาดพอดีโอเค
โอ้ดีนะไม่ยกเมื่อกี้ทำท่าจะยกเลยตัวเล็ก